สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพบกับพี่โจ๊กนะครับผมแล้วก็Varinthorn's Channel นะครับ วันนี้พี่โจ๊กขอมาอยู่ในอีกโหมดนึงเนาะโหมดที่ไม่ใช่ถึงกับเกมมากนะ แต่มันก็เกมแหละ มาแนะนำเหรียญดีกว่า เหรียญที่พี่โจ๊กจะแนะนำในวันนี้ก็คือกาล่าเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ถ้าดูใน CoinMarket เนี่ยกาล่าเหรียญนี้อยู่อันดับที่ 49 นะ rank 49 แล้วก็ในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับว่า ความเติบโตของเหรียญมันพุ่ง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 ขึ้นไปมากจน peak เขาอยู่ที่ประมาณ 0.83 เลยนะ แล้วก็มีการ drop ลงมาหน่อย เพราะว่าช่วงนี้กระแสเขาลงเนื่องจากโควิดด้วยอะไรด้วย เพราะว่า crypto เกือบทุกตัวก็ลงเนาะ ถ้าไปดูใน Binance เนี่ย เหรียญตัวนี้ก็เข้ามาอยู่ใน list ของ Binance แล้วนะครับ เข้ามาตั้งแต่ประมาณวันที่เดือนประมาณเดือน9ประมาณเดือน 9 ก็จนถึงทุกวันนี้เห็นไหมครับ เหรียญมันเพิ่งเขาเรียกอะไรอะ all time high เขาอยู่ที่ 0.84 เนาะ แล้วกาล่าคืออะไร ทำอะไร มันทุกคนรู้จักในนามเหรียญเกมหรือเปล่า มันคืออะไร เดี๋ยววันนี้พี่โจ๊กจะมาไขคำตอบเรื่องนี้นะครับผม โอเคครับ ก็อย่างที่พี่โจ๊กพูดให้ฟังนะว่ากาล่าคือใคร งั้นเราเข้าไปดูในเว็บของเขานะกาล่าเกมนะ ก็กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอว่า กาล่าเนี่ยจริงๆกาล่าเหรียญของเขาคือเหรียญที่เป็นของบริษัทที่ชื่อว่ากาล่าเกมนะครับ เขาไม่ใช่เหรียญเกม แต่เขาเป็นบริษัททำเกม เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นความยิ่งใหญ่ของเขาไหมปกติพวกเราจะตามแต่เหรียญเกมเนาะ ก็คือเหรียญอะไรอ่ะ เช่นเหรียญCPAN CCAR หรือพี่จะมี BNB Hero ก็ดีหน่อยมันเป็นเหรียญกลางถูกไหมแต่ก็มี BNBH ที่เป็นเหรียญเกมของเขาถูกป่ะครับ ตอนนี้เราจะมองแต่เหรียญเกม แต่อันเนี้ยเรากำลังจะเป็นเจ้าของของเหรียญบริษัททำเกม งั้นแปลว่าอะไร แปลว่า โอ้โห ทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยแล้วมีมูลค่านะ มันจะกลับมากลายเป็น take profit ของเรา มันจะ take ยังไงล่ะ ก็คือนี่แหละที่คนเขาถึงมองว่าเฮ้ยบริษัททำเกมมันต้องดีกว่าเหรียญเกมอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกมเกมหนึ่งที่ออกมาเนี่ย สุดท้ายมันมีวันดับถูกไหมมันมีวันที่คนเบื่อไม่ได้พัฒนาหรือว่าเลิกพัฒนาอะไรไป มันก็จะหายไปจากตลาด แต่ถ้าเป็นบริษัททำเกมเนี่ยเขาก็จะออกเกมที่ 2 เกมที่ 3 เกมที่ 4 ซึ่งเท่าที่พี่โจ๊กรู้มานะเขามีroadmap ในการทำเกมเป็น 10 10 เกมเลยนะ แต่ณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยที่เขาเปิดตัวมาแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 5 เกมเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในหน้าเว็บไซต์เนี่ย แล้วเกมที่เล่นได้แล้วตอนนี้นะก็คือ Town Star จริงๆ Town Star เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่คนเล่นกันเยอะมากเลยนะ เห็นบอกว่าเล่นแล้วจะโหติดกันงอมแงมใช้เวลากับมันทั้งวันอ่ะ นั่นแปลว่าอะไรอ่ะ นั่นอ่ะมันคือ take money ถูกป่ะ มันคือการ make money ออกมาให้เราได้ คือถ้าคนยิ่งสนใจเยอะมันก็ยิ่งออกมาเป็น money เพราะว่าหลักๆ Town Star นี่มันเป็นเขาเรียกว่า free to earn ได้เลยอ่ะ คือเล่นแล้วได้เงิน มันประมูลกันเป็นรอบๆอ่ะ หมายถึงเขาจัด rank กันทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ใครชนะ rank ก็ได้เงินไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือปัจจุบัน อนาคตเสียตังค์หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ แล้วก็ดูจากเกมทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ ที่เขาออกมาค่อนข้าง 5 เกมนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ Town Star เป็นเกม Simulation ก็คือบริหารจัดการฟาร์มของเราเมืองของเรา ให้พัฒนาให้ดีที่สุดเก่งที่สุด แล้วเราก็ได้รางวัลไป นี่คือเกมที่ 1 ที่เขาออกมา เกมที่ 2 ที่เขาออกมาแล้วตอนนี้นะเนี่ยพี่โจ๊กอยากเล่นอยู่ แต่ยังไม่ได้ซื้อเขาเรียก Spider Tank มันจะเป็นเกมรถถังที่ยิงกันในลักษณะเหมือน MOBA เกมอ่ะก็คือมีรถถังสองฝ่ายเอามาสู้เอามายิงกัน เขาจะใช้คำว่าเป็น PVP เห็นป่ะครับ PVP Brawler ก็คือเคยไปเล่นใน Beta Test เขาละ ตอนนี้ก็คือเอาเหมือนเรามีรถถังประกอบรถถังเองได้ความเก่งเองได้มาสู้กัน ให้นึกถึง .A ให้นึกถึงอะไรอะ ROV อะไรประมาณนี้ครับ แต่เป็นรูปแบบรถถังเท่านั้นเอง แล้วคิดดูความยิ่งใหญ่ของมันดีว่ามันจะขนาดไหนในอนาคต ได้ยินว่าเกมนี้เขาจะจัดเป็นเหมือน e-sport ด้วยนะ ส่วนเกมที่ 3 ที่เขากำลังจะเปิดตัวก็เป็น Mirandas ตัวนี้ ก็เป็นแฟนเขาเขียนว่าเป็นแฟนตาซี RPG เห็นไหมครับว่า 3 เกมไม่เหมือนกันเลย เกมนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกเป็น RPG คือเกมเก็บเลเวลครับ อยู่ในโลกของ RPG อยู่ในโลกแฟนตาซีเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ก็คือจะกินเวลานานเหมือนเราเล่นเกมสมัยก่อนที่เป็นเกม PC อะเนาะก็จะเก็บเลเวล ต่อไปก็เป็นเขาเรียกอันนี้เกมนี้ยังไม่เปิด เขาเรียกว่า พี่ยกอ่านไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Age of Empire หรือเปล่านะเป็น strategy ก็คือเป็นเหมือนเกมวางแผนบนยานอวกาศ แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือ Fortify อันนี้เป็น Tower Defense เหมือนเกมที่เป็นเกมป้องกันปราสาทอะเห็นไหมครับว่า 5 เกมที่เขาออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันเลย แล้วใน roadmap เขายังมีอีกเยอะมาก ฉะนั้นไม่แปลกใจว่าทำไมเหรียญเขาถึงขึ้นเอาขนาดนี้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ Town Star ตอนนี้เขาออกมาเป็นเหรียญของเขาเองแล้วนะ เหรียญเขาชื่อ Town เหรียญเขาชื่อ Town เดี๋ยวพี่จะพาไปดู Town Star เนี่ยเหรียญ Town เหรียญ Gala ตอนนี้อยู่ที่ 0.55 นะครับ แต่เหรียญ Town เขาเนี่ย 1.46 เหรียญเขานำเหรียญจริงๆเขา high ไปอยู่ที่ 2 เลยนะ แต่ตอนนี้อย่างที่บอกพอกระแสมันตก มันเป็นช่วงที่จริงๆจะมองว่าช่วงที่เราเข้าไปเก็บได้ดีนะ เพราะว่าเกมของพี่โจช่วงนี้ก็ตกหมดทุกเกมเหมือนกันเนาะที่บอก C Pan C Car แล้วก็ C m i ก็โหกระหน่ำเลยเพื่อนๆก็คงได้ยินเนาะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเก็บของหรือเปล่า ลองมองอีกมุมหนึ่งนะ อันนี้ก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ เพื่อนๆเอาไป research กันเองอีกทีนะครับ ก็อ่ะกลับมาที่ Town Star ก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะเขาอะไรนะเขาเหรียญเป็นเหรียญเกมของกาล่าแต่กลับกลายมีมูลค่ามากกว่ากาล่าอีกนะครับ ซึ่งนี่แหละ แล้วต่อไปที่เขาออกเกมอื่นๆมาล่ะอ้าวแล้วกาล่าจะได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ ฉะนั้นคนที่ถือกาล่าเนี่ยเขาก็จะมองว่าอุ้ยในเมื่อเหรียญเขามีพื้นฐานที่แข็งอย่างเงี้ย เกมเขาออกมาเนี่ยแน่นอนแน่นอนเลยว่าเกมที่ออกมาเนี่ยความน่าเชื่อถือสูงมาก ก็จะไม่หลักมันไม่ rug pull แน่นอน ก็แปลว่ายังไงเขาก็อยู่เพราะว่าเขาไม่ได้แบกรับแค่เกมเกมเดียวไงแบกรับอีกเป็น10 10เกมในอนาคต นี่คือเหตุผลนะ ถ้าดูใน Binance นะเพื่อนๆ เข้ามาตั้งแต่เดือน 9 นะ แต่ตอนนั้นคนแทบจะยังไม่รู้จักนะ ก็จะอยู่แถวๆ 0.08 นะครับ จนมาอยู่พักหนึ่งเนี่ยเมื่อประมาณไม่นานนี้เองนะ ประมาณเมื่อเดือน 10 เดือนนี้แหละ เดือนนี้เลยตอนช่วงเดือน 11 เนี่ยเขาเกิดเริ่มมีคนรู้จักกันมากขึ้น เริ่มมีคนรู้ว่า Gala คืออะไร เริ่มขึ้นไปถึงเขาไป high ที่ 0.84 เลยนะ คือเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีพื้นฐานสำหรับเกมที่มีพื้นฐานดีมากสำหรับพี่โจ๊กคนหนึ่งนะ ซึ่งพี่โจ๊กก็รู้จักมันมาตั้งแต่ช่วงเข้าไปจริงๆก่อนเข้า Binance ด้วยซ้ำพี่โจ๊กรู้จักมันมานานแล้ว แล้วพี่โจ๊กก็ได้ทำอะไรกับมันบางอย่าง ซึ่งวันนี้พี่โจ๊กจะเอามารีวิวให้ฟังก็คือว่า เขาสามารถหารายได้นอกจากการเก็งค่าเหรียญของเขาได้นะ ตอนนี้หนึ่งแล้วแหละเรามีเหรียญ Gala เนี่ยเราเก็งค่าเหรียญได้ถูกไหมครับ เรามีอย่างที่2นะ สิ่งที่เขาทำได้คือเขามีการขาย node เขาเรียกว่า Gala Node อ้าวแล้ว Gala Node มันทำอะไรล่ะ อย่าลืมว่า Gala มันคือเกมบนบล็อกเชนถูกไหมครับบล็อกเชนคืออะไรบล็อกเชนก็คือการ run ทุกอย่างบนโดยที่ไม่มีคนกลาง Gala เขาเปิดบริษัทมาเนี่ยเขาไม่ได้เขามีแต่บริษัท แต่เขาไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะ หรืออาจจะมีก็เล็กๆ แต่จริงๆ สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือเขากระจายความเป็นบล็อกเชนออกไปทั่วโลก แล้วก็ให้คนทั้งโลกเนี่ยเป็นเจ้าของ node ของเขา ซึ่งเขาเรียกว่า Gala Node หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า Founder Node เนาะ Founder Node มี 2 ชื่อนะครับ เป็นชื่อเดียวกัน Gala Node หรือ Founder Node จริงๆ node ตัวนี้สามารถ run ได้บน PC ธรรมดาทั่วไปเลยนะ ณ ปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเป็น node เวอร์ชัน2เนี่ยเขาจะมีสเปคแล้ว อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวถ้าจะลงลึกเรื่องแบบสเปคของ node เดี๋ยวพี่โจ๊กอธิบายอีกทีนึง ซึ่งพี่โจ๊กก็ได้ลงทุนใน Gala Node นี้แหละ ใน Gala Node นี้ได้ลงทุนไปแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวพี่โจ๊กจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะ ก็ node ปัจจุบันเนี่ยเขาแตกคำมากกว่า Gala Node อีก Gala Node เนี่ยเขามองว่ามันคือ Founder Node เนาะ แต่ว่า จริงมันมีการเพราะเนื่องจากเหรียญเขาเกมเขาฮิตมาก เกมที่พี่โจบอกเมื่อกี้เกม Town Star นะ เขาฮิตมาก พอเขาฮิตมากเนี่ย มันทำให้เขาแตก node ลูกขึ้นมา เขาชื่อว่า Town Star Node นี่เขาก็ขาย node กันอยู่ เป็น node ที่ 2 ชื่อว่า Town Star นะ Town Star Node แต่ node นี้หมดภายในไม่ถึง 3 นาที ใช่ไหมครับ node ในขณะที่ node Gala ทุกวันนี้ยังมีขายอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Gala Node เนี่ย Founder Node เนี่ยเขาต้องการคนที่มาช่วยหารเยอะมากนะครับ เพราะว่าเขาต้องการช่วยกัน run ประสิทธิภาพในการทำงานก็จะดีขึ้นนี่ครับ อันนี้ พี่โจอธิบายหน้านี้หน้าของ Gala Founder Node นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีคน run node ออนไลน์อยู่ตอนนี้นะ ปัจจุบันณวันที่2วันที่3ธันวาเนี่ยคน run node อยู่ประมาณ 23,341 node ซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรเขามี limit ทั้งสิ้น 50,000 node นะครับ แล้วใน node ตรงนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็น point แล้วเอา point มาคิดเป็น reward นะครับ ปัจจุบันเนี่ยคน run node ค่อนข้างเยอะ พอมาหาร point ปุ๊บก็จะตกอยู่ประมาณสักเนี่ยครับที่พี่โจ๊กได้รางวัลมาก็ประมาณสัก 200 กว่าๆจริงๆ 300 300 กว่าๆ200 กว่าๆก็แล้วแต่นะครับ แต่ตอนนี้ณปัจจุบันอยู่ประมาณ 260 265 กาล่าเขาจะให้รางวัลมาเป็นกาล่านะ มันจะ generate ทุกวันเลย แปลว่าคนที่เปิด run node เนี่ยก็จะได้กาล่าออกมาทุกวันทุกวันทุกวัน จริงๆ ตอนที่พี่โจเข้ามาใหม่ๆเนี่ยวันแรกๆเนี่ยได้เป็นพันเลยนะ เป็นพันกาล่าเลยนะ แต่วันนั้นก็คือมูลค่าเหรียญน้อย คนที่ใช้ node ก็น้อย แล้วพอจากพันปุ๊บก็กระโดดลงมาเหลือสัก 400 ปัจจุบันก็เหลืออยู่ประมาณสัก 300 ล่าสุดเนี่ยเพิ่งประมาณ 200 นะ ซึ่งมันอยู่ที่จำนวน node ที่เขาออนไลน์ เพราะว่าเขาจะมีเขาเรียกว่า Gala Distribute ครับเขาจะมี point ของเขาอยู่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะโชว์ให้ดูนะ8ล้านกว่าหรือไงพี่โจ๊กจำไม่ได้ แล้วก็มาหาร point ทั้งหมดก็จะมาเป็นต่อคนก็จะได้รางวัลทั้งหมดกี่ point ก็เอามาคิดเป็นกาล่าเป็นให้เรานะครับเขาไม่ได้สุ่มนะ เขามีการคำนวณชัดเจนว่าเขามี Gala Distributed อยู่เท่าไหร่ในระบบ เอามาหาร point ที่มีก็จะเป็นต่อคนไป แล้วก็คูณต่อ1ไป สมมุติคนหนึงมี1 point ก็คูณไป อย่างพี่โจมี point เดียวเนาะ ก็คูณ 256 คนมี2 point ก็คูณ2เนี่ยครับ point หนึ่งเขาจะบอกอยู่ตรงนี้ว่าเรามีกี่ point นะครับ ก็ตามนี้ นี่คือการที่เราเป็นเจ้าของ Gala Founder Node เหมือนเรามีฟาร์ม เหมือนเราลงทุนไปลงทุนที่หนึ่งปึ้ง แล้วมันก็ออกดอกออกผลให้เราเก็บเกี่ยวทุกวันนะครับ นี่คือแนวคิดพี่โจ๊กแหละ ก็เลยลงทุนไปกับมันว่า Gala Node เพราะว่าอย่างที่บอกพอมาดูพื้นฐาน เฮ้ยพื้นฐานมันเป็นบริษัททำเกม แล้วเกมมันก็ติดตลาดแล้ว อย่างตอนนี้ทาวสตาร์เนี่ยโอ้โห คนเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง คนไทยอาจจะไม่รู้จักแต่ในต่างประเทศคือดังมากนะ ส่วน Spider Tank เนี่ยเขาวิ่ง roadmap เข้าไปถึง e-sport เลยนะ พื้นฐานเขาดี เราก็เลยมาจับมาสอย Gala Node ตอนนั้นพี่โจก็มาเจอจากใน YouTube นี่แหละ แล้วก็มาทำการบ้านต่อ แต่ว่าที่ไม่ได้ลง YouTube เพราะว่าตอนนั้น channel พี่โจเองก็ไม่รู้จะไปทางไหนยังหาทิศทางตัวเองไม่เจอนะ ก็นี่คือที่มาที่ไปของ Gala Node อ่ะงั้นกลับมาดูเรื่องราคามั่ง เพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนอาจจะสนใจราคาเนาะ อย่างที่พี่โจบอกว่าเขามี limit ทั้งสิ้นคือ 50,000 node 50,000 node นะครับ แล้วตอนนี้ถ้าเราเข้าไปใน Discord ของ Gala นะครับ มันมีอยู่เขาเรียกอยู่ในห้องที่เรียกว่า Founder Node นะครับ Founder Node เนี่ยเขาจะประกาศออกมาอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้คนซื้อ node เท่าไหร่แล้วเนี่ยครับเนี่ย Gala Bot เขาจะเป็นคนตัวประกาศว่า node number 41,500 just sold ไปแล้วนะ มีอยู่ 50,000 node นะครับ ตอนนี้ไปแล้ว 41,500 ก็คือ node ที่ 41,500 นี่ไม่แปลกใจเลยทำไมพี่โจ๊กถึงแบบได้รายได้น้อยลงเยอะ เพราะตอนที่พี่โจ๊กเข้าอยู่ประมาณสัก 20,000 node เอง มันเลยมากกว่านี้นะครับ ก็เข้าเมื่อประมาณเดือน 9 นั่นแหละ ประมาณแถวๆนั้นนะครับ ปัจจุบันราคาปัจจุบันอยู่ที่ 66,500 กาล่านะครับพวกนี้คือคิดเป็นกาล่าโทษที 66,500 US นะครับ คิดราคาเป็น US แต่ขายราคาเป็นกาล่านะครับ แล้วราคาเขาจะขึ้น ทุกๆตอนนี้ขึ้นทุกๆ 1,000 แล้วตอนที่พี่โจ๊กซื้อเนี่ยมันขึ้นทุกๆ 100 พอ step ที่2เขาขึ้นทุกๆ 500 พอเริ่ม node จะเริ่มหมดเขาจะเริ่มขึ้นทุกๆ 1,000 ละ แล้วคิดดูว่า node ที่ 50,000 เห็นเขาคุยกันว่าน่าจะไปจบที่เราสัก ไม่แน่ใจว่า 3 ล้านหรือเปล่าพี่โจ๊กจำตัวเลขไม่ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่เท่านี้แหละ ตอนนี้เหลืออีก 99 node เขาจะขึ้นทุกพัน node นะ เหลืออีก 99 node ที่จะขึ้นไปอีก 1,000 เหรียญนะครับ งั้นเรามาดูราคากัน ถ้าตีราคาตอนนี้นะ พี่ก็ลองตีราคาให้ดูเล่นๆ ก็ 6 6 6 5 6 6 5 0 0 นี่คือ 66,000 US นะครับ ลองคูณเงินตรงนี้ประมาณ 34 ไปก่อนแล้วนะครับ2ล้าน2พี่โจไปเห็นเพื่อนๆเพิ่งซื้อมาเมื่อประมาณสัก week ที่แล้วมั้งยังอยู่ล้านกว่าบาทอยู่เลย แล้ว node ช่วงนี้พอกาล่ามันขึ้นใช่ไหมครับ คนเขาก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นฟาร์มก้อนใหญ่ มันเป็นฟาร์มที่จะเก็บเกี่ยวได้ในอนาคตแน่ๆ เพราะเขาไม่หายไปจากตลาด 5 ปีเนี่ยเขาไม่หายไปจากตลาดแน่ๆ เขาก็เลยยอมลงทุนว่า 2 ล้านเนี่ยเขาจะลงทุนไหม แล้วถ้ามาดู return นะตอนนี้มันลงอะเนาะแต่จริงๆ พี่โจ๊กอยากให้ดูคือดูroadmap ยาวๆมากกว่า พี่โจ๊กก็อันนี้เพื่อนๆไปวิเคราะห์เองแล้วกัน แต่ถ้าคุยราคาแค่ปัจจุบันนะ ปัจจุบันเนี่ยราคา node ของราคาเขาอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่โจ๊กจะเปิดตรงไหนได้เปิดตรงนี้เนาะราคากราฟเขาอยู่ที่ประมาณ 5.6 0.56 0. เขาให้มาให้พี่โจ๊กประมาณ 200 เมื่อกี้ที่เห็นประมาณ 260 เหรียญเนาะต่อวันนะ คูณ 0.56 ประมาณ 145.6 US นะครับ ก็คือคูณประมาณ 34 เท่ากันเนาะประมาณ 5,000 นี่คือได้ 5,000 บาท 5,000 บาทต่อวันนะครับ นี่คุยที่เหรียญมูลค่าเท่านี้นะครับ อย่าลืมเพื่อนๆมัน all time high ไปถึง 0.84 นะ แล้วอย่าลืมว่าช่วงนี้ตกเพราะกระแสโควิด สมมุติเรากาวๆหน่อยนะ สมมุติว่ากาวๆอาจจะไม่กาวแล้วกันจบที่ 5,000น่ะ แล้วลงทุนเมื่อกี้คือ2ล้าน2 2261 ใช่ไหม2261000 หาร 5,000 ต่อวัน 452.2 วันแล้วนะครับณตอนนี้ 452.2 วัน 1 ปีมี 360 วันถูกไหมครับ หาร 360 1 ปีกับ 3 เดือนคืนทุน 1 ปีกับ 1 ปีกับ 25 1.25 1.25 ก็คือ ประมาณสัก 1 ปี ปีหนึ่ง 25%ของ 4 เดือน ก็ประมาณ 1 ปี 4 เดือน ประมาณ 1 ปีกับ 4 เดือนคืนทุน ถูกไหมครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆพิจารณาเลยนะว่าตอนนี้เนี่ย ลงทุนอะไรด้วยเงินประมาณ 2 ล้านแล้ว 1 ปี 4 เดือนคืนทุน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่โจ๊กไม่ได้การันตีนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ อันนี้คือคิดในแง่ของการลงทุนของพี่โจ๊กเองก่อนหน้านั้นที่พี่โจ๊กจะซื้อมา พี่โจ๊กก็ลงทุนแบบนี้แหละ ก็คิดแบบนี้แหละ แล้วก็เลยลงทุนกลับมา ซึ่ง ปัจจุบันนะวันที่พี่โจ๊กลงทุนเนี่ยนะจนถึงวันนี้เอาจริงๆอ่ะพี่โจ๊กคืนทุนแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันที่โจ๊กเข้ามันยังเหรียญมัน 0.008 อ่ะแล้วดูปัจจุบันนี้ดิมันขึ้นไป 0.5 0.6 อ่ะ แล้วเพื่อนๆคิดดูว่ามันไม่ได้หยุดแค่นี้หรือเปล่า กาล่าคือเหรียญที่มีพื้นฐานอย่างที่พี่โจ๊กว่านะถ้ามันถึงบอกไม่อยากให้กาวเพื่อนๆไปพิจารณาเองไปดูความเป็นไปได้ของมันเองไปดูพื้นฐานของเหรียญเอาเองถ้ามันขึ้นไปถึง ตอนนี้มันเคยไปแล้ว 0.48 หรือ 0.8 อ่ะ จริงๆพี่โจก็หวังไว้ถึงมากกว่า 1 ด้วยซ้ำแล้วถ้ามันไปถึงตรงนั้นเพื่อนๆว่าระยะเวลาการลงทุนอ่ะสมมุตินะครับอันนี้กดเล่นๆนะครับอย่างที่บอกคือไม่ได้ชักชวนการลงทุนใดๆนะกดเล่นๆดูนะครับว่าสมมุติ260เหรียญคูณ1ก็คือ260 US ใช่ไหมครับคูณ34วันละ 8,800 8,800 แล้วหารจำนวนที่เพื่อนๆลงทุนณวันนี้ 2261000 หาร 8,800 ก็256วันไม่ถึงปีเลย ใช่ไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับเหรียญที่เขา regen ออกมาแต่แน่นอนแหละมันเป็นฟาร์มแหละอันนี้คือผลทางบวกแล้วแต่ถ้าเป็นทางลบล่ะสมมติเหรียญไม่ใช่ 0.56 แล้วกลับมาลงมาอยู่ที่สมมติ 0.4 อ่ะสมมติอันนี้ไม่พูดบวกไม่ได้เนาะเราเป็นคนกลางต้องพูดทั้งบวกและลบนะสมมติเหรียญมันลงมากเลยเมื่อกี้อยู่ตรงกลางประมาณ 0.6 นี่จะลงมา 0.4 อ่ะ สมมติ 0.4 นะเราลงทุน206วันละ260เท่าเดิม คูณ 0.4 ก็จะเป็น100เหรียญถูกไหมครับคูณ34เท่าเดิมวันละ 3,500 3,500 ลงทุนเท่าไหร่เอ่ย2261000 2ล้านนะครับหาร 3,500 หาร360วัน ก็ยังไม่ถึง2ปีเลยเพื่อนๆประมาณปีกับอีก 80% ของปีอ่ะ ก็นั่นแหละประมาณปี8เดือนประมาณนั้นไม่ ปี10เดือนอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ถึง2ปีเหมือนกันฉะนั้นมันก็ขึ้นกับเหรียญที่ขึ้นและลงนี่คือปัจจัยที่1นะครับปัจจัยที่2คือคนซื้อ node เยอะมากซึ่งอย่างที่พี่โจ๊กบอกว่าปัจจุบัน node มันเกือบเต็มแล้ว node มันไปที่ 41,500 ซึ่งเขา max แค่ 50,000 นะเขา max ที่ 50,000 อันนี้พี่โจ๊ก มาคิดให้เพื่อนๆดูเขา max ที่ 50,000 แปลว่าอะไรแปลว่ารายได้ที่เราจะได้ต่อไปเนี่ยมันก็ตอนนี้ที่พี่โจ๊กได้เนี่ยบอกตรงๆว่าก็ค่อนข้างต่ำมาก265รางวัลกาล่าต่อวันนะอันนี้คือต่อวันนะครับ ซึ่งถ้าคนอันนี้คือจากเดิมที่พี่โจ๊กเคยได้เมื่อตอน ถ้าจำไม่ผิดนะตอนเดือน10เนี่ยก็คือ 300-400 node นะแต่ตอนนั้นคนมัน 20,000 กว่าอยู่เลย แล้วถ้าคนเต็มปุ๊บเนี่ยพี่ก็มองว่ามันรางวัลมันจะน้อยลงอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะ node มันออนไลน์เยอะขึ้นถูกไหมฮะ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้โชว์ Gala distribute ให้ดูไม่งั้นพี่โจจะหารให้ดูว่ามันจะตกประมาณเท่าไหร่แต่ตีนะต่ำๆเลยนะก็ไม่น่าจะต่ำกว่า150 node อันนี้คือ worst case ของที่พี่โจคิดเลยนะ แล้วมันต่ำขนาดนั้นกับเพื่อนๆไปชั่งเอาว่าต่ำขนาดนั้นกับปริมาณราคาเหรียญที่มัน อนาคตอ่ะพี่โจ๊กเชื่อว่าเกมนี้ยังไงก็ขึ้น อันนี้คือกาวตัวเองไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะ เพื่อนๆไปคิดเอาเองนะ ถ้ามันขึ้นเราทิ้งไว้ยาวๆ roadmap เราเป็นปีอยู่แล้ว มันคือการลงทุนระยะยาว ฉะนั้นไปตัดสินใจเอาเองนะครับว่าเงินลงทุนณตอนนี้ก็คือ2 ล้านเนาะ2261000 กับ return ที่ได้แบบนี้ มันคุ้มค่าไหมเพื่อนๆไปคิดเอาเอง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะซื้อยังไงอย่าช้า เพราะมันจะขึ้นทีละพันเหรียญพันเหรียญพันเหรียญนี่มันกี่บาทเนาะ พันเหรียญคูณ34 34,000มันจะขึ้นทีละ34,000 34,000เรื่อยๆนะครับ โอเค ก็เกริ่นนำ กาล่ามารู้จักกาล่ากันพอสมควร แล้วพี่โจ๊กคิดว่ามุมมองของพี่โจ๊กมองแค่นี้พอว่าเขาทำอะไร แล้ว roadmap เขาคืออะไร แล้วเขามีอะไรให้เราลงทุนใช่ไหมครับแล้วพี่โจ๊กก็ลงทุนมาแล้วแหละ แล้วสิ่งที่พี่โจ๊กพูดอย่างที่บอกคือพี่โจ๊กทำจริง ๆ แล้วก็เอามาบอกจริง ๆ ส่วนเพื่อนๆจะไปตัดสินใจเอาเองยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วอนาคตเขาก็มี node ของเขาที่เป็น node เกมเพิ่มมา อย่างปัจจุบันเนี่ยพี่โจ๊กไม่ได้ได้แต่กาล่านะครับ พี่โจ๊กไม่ได้ได้แต่กาล่า พี่โจ๊กได้เหรียญเกม คือเนื่องจากเราเป็น founder node เนาะ คือเราเป็นเจ้าพ่ออ่ะ เราเป็นพ่อของเกมทั้งหมดของเขาอ่ะ งั้นแปลว่าไม่ว่าเขาจะออกเกมอะไรมา เขาจะให้เกมนั้นๆกับเราด้วย ปัจจุบันเนี่ยเกมที่เขา launch ออกมาจริงๆ ก็คือ Town Star แล้วใกล้ๆเนี่ยจะเป็น Spider Tank นั่นแปลว่าตอนนี้รางวัลที่พี่โจ๊กได้รับทุกวันนะ พี่โจ๊กจะได้ทั้งเหรียญทั้ง node เหรียญกาล่ามา แล้วก็เหรียญ Town Star มา แต่เหรียญ Town Star ก็ได้ไม่เยอะประมาณ 3-4 เหรียญต่อวันนะครับ ซึ่งเหรียญมันอย่างที่พี่โจ๊กเปิดให้ดูเมื่อกี้นะ เหรียญมันก็ 1 กว่าๆนะ ก็ได้ประมาณสัก 5 เหรียญเพิ่มขึ้นมาอีกต่อวัน 5 US ต่อวันประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าอนาคตเขาออก Spider Tank ออก Mirandas เนี่ย3เกมเนี่ยใกล้แล้ว เพราะว่าเขาไปดู store เขานะเขาขาย NFT แล้ว แล้วคนก็ซื้อกันแบบมหาโหดมากเนี่ยโซเอาโซเอากันไปเยอะมาก ยิ่งไปดู Town Star ยิ่งไปดู Spider Tank นะ ไม่เหลืออะไรให้พี่โจ๊กซื้อแล้วตอนนี้ เนี่ย คือไม่ได้ถูกนะครับ อย่างตัวหนึ่งก็เป็นพันกาล่านะ แล้วกาล่าตอนนี้ก็ไม่ได้ถูกด้วยนะ ตัวถูกตัวอ่อนๆหน่อยเนี่ยก็700กาล่านะครับ เขาหมดแล้ว เขามีกระทั่ง NFT ที่เป็นปราสาทด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูปราสาทของเขาเนี่ย เขาขายปราสาทซึ่งล่าสุดเนี่ยหมดไปแล้วเหมือนกัน พี่โจ๊กห้าพาไปดูปราสาทเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คลิกที่นี่ก็ได้ คลิกที่ building นี่ครับ เกลี้ยง ปราสาทเขาขายเป็นล้านนะคำว่าล้านนี่ล้านกาล่านะครับ ก็คือตอนนี้ ไม่สิพี่โจว่ายังเห็นอยู่นะวันก่อน เนี่ยครับทาวเนี่ยทาวทั้งหลายเนี่ยหมดแล้ว เห็นไหมครับว่าเกมเขาแบบคือคนเขาก็เก็งค่าในอนาคตแล้วคิดเหรอครับว่าแบบมันไม่ได้มีทางปิดง่ายๆคือแล้วเราเป็นเจ้าของอะไรเราเป็นเจ้าของ เราเนี่ยเราเป็นเจ้าของเขาอีกทีหนึ่งครับเนี่ยครับ ก็เลยมองว่าโอเคสรุปก็คือ พี่โจมองว่าเหรียญนี้มีอนาคตนี่แหละเหตุผลที่ทำไมถึงขึ้นเอาใน Binance ไงแล้ว list ก็ Binance แล้วด้วยนะค่อนข้าง confirm ได้ในระดับหนึ่งนะครับพี่โจคำนวณที่มาที่ไปให้เพื่อนๆดูแล้วคำนวณผลกำไรตอบแทนให้เพื่อนๆดูแล้วแล้วก็บอกความจริงณวันนี้ให้เพื่อนๆเห็นเพราะว่าพี่โจ๊กมีอยู่1 node เนาะ ทีนี้อย่างนี้ถ้าสนใจนะครับก็ จริงๆ node ของ Gala เนี่ยพี่โจ๊กจะบอกว่ามันสามารถเปิดกับโน้ตบุ๊กได้นะแต่เพื่อนๆจะต้องมานั่งเปิดคือต้องเปิดตามเวลาเขาต้องเปิดให้ได้ครบชั่วโมงของเขาซึ่งพี่โจ๊กมองว่าเป็นความเสี่ยงมากไหนๆเราเปิดแล้วเนี่ยเราเอาไปเปิดในคลาวด์เลยแล้วเราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ทุกๆวันนี้พี่โจ๊กไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะอยู่เฉยๆทุกวันคอยเก็บดอกอย่างเดียว เนี่ยครับพี่โจ๊กให้ดูว่าเนี่ยมันก็ขึ้นมาเป็นดอกให้เราแบบนี้ครับ แล้วพี่โจ๊กก็เคยถอนไปแล้วด้วยเหมือนกันถอนกาล่าไปเหมือนกัน ก็นี่ให้ดูปริมาณจริงๆเห็นไหมครับว่าพี่โจ๊กได้มา200 200 288จริงๆได้3เนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆอย่างที่พี่โจ๊กบอกตามจำนวน node ที่มากขึ้น แล้วพี่โจ๊กก็ถอนออกไปแล้วด้วยรอบหนึ่งนะครับ คืออย่างที่บอกเราก็เอากำไรไปต่อกับถ้าไปดูคลิปเก่าๆพี่โจ๊กนะพี่โจ๊กจะบอกว่าเอากำไรกาล่าออกไปนะครับ โอเคงั้นก็กลับมาว่า ทีนี้การที่จะมี node การถ้าเพื่อนคิดว่าอยากจะลง node แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องมีก็คือว่าพี่โจ๊กแนะนำว่าเราไปเปิดบนคลาวด์เลยและเอาสเปคให้ผ่านของเวอร์ชัน 2.0 เลยเพราะว่าเวอร์ชัน 2.1 อ่ะมันเปิดกับโน้ตบุ๊กได้ปกติเลยครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นเวอร์ชัน 2.0 ขึ้นไปเนี่ยเพื่อนๆต้องไปเปิดในสเปคที่พี่จะบอกเลยว่าไปเปิดบนคลาวด์ดีที่สุดอันนี้ฟันธงเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำไม่เป็น จริงๆเดี๋ยวพี่โจ๊กจะมีวิดีโอที่เอาไว้สอนอีกทีหนึ่งหรือถ้าไม่อยากทำไม่เอาไม่อยากฉันอยากลงทุนอย่างเดียวติดต่อมาทางพี่โจ๊กได้เดี๋ยวพี่โจ๊กทำให้ เพียงถ้าเพื่อนๆกด reference พี่โจ๊กนะเดี๋ยวพี่โจ๊กจะทิ้งไว้ข้างล่างนะกด reference พี่โจ๊กก็คือคน ความหมายคืออะไรคนที่ได้ reference นะครับก็คือเหมือนเป็นสายของเราอะเนาะเราก็จะได้point เพิ่มขึ้นนิดนึงจากเดิมที่เคยได้เนี่ยพี่โจ๊กให้ดูจากคนที่เคยได้ point นะครับที่เมื่อกี้พี่โจ๊กให้ดู point ของพี่โจ๊กนะ1พอมี referral ขึ้นมาปุ๊บจะได้ 0.1 ไม่ได้ไปเอาเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆออกนะกาล่าเขาจะแบ่งของเขามาให้พี่โจ๊กอีก 0.1 เพื่อนๆไม่ได้กระทบอะไรเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้ากด referral ของพี่โจ๊กไปเนี่ยเดี๋ยวพี่โจ๊กจะช่วยดูแลหมดเลยถ้าทำตรงไหนไม่เป็นพี่โจ๊กแนะนำหมดเลย ก็ ตอนนี้ถ้าพี่โจ๊กแนะนำจริงๆก็พี่โจ๊กก็เปิดบนคลาวด์ของ AWS นะครับบนคลาวด์ของ AWS เนี่ยจบเลยแล้วมันฟรีอยู่3เดือนด้วยตอนนี้เราซื้อแบบ node ที่ถูกๆครับ ก็ตกเดือนละคือ AWS เนี่ยความปลอดภัยมันมั่นคงถูกป่ะ license เราไปอยู่บนนั้นเรามั่นใจได้ว่าเราไม่หายนะครับแล้วพอไปเปิดบนนั้นปุ๊บ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วตอนนี้มันให้ฟรี 3 เดือนนะ แปลว่าเพื่อนๆ สบายเลยอยู่ฟรีไป 3 เดือน ถ้าอยากจะประหยัดยังไม่อยากเสียเยอะก็ตกเดือนละ 10 เหรียญ ถ้าเอาแบบผ่านสเปคทุกอย่างเลยแบบเวอร์ชัน2 มาปุ๊บเนี่ย ก็ตกเดือนละ 20 เหรียญ คำว่า 10 เหรียญกับ 20 เหรียญมันก็ต่างกันเท่าไหร่เองคำว่า 20 เหรียญนะ คูณ 34 เนี่ยครับเดือนละ 160 เดือนละ 860 เพื่อนๆ run node วันหนึ่งก็เกินแล้ว ใช่ไหมครับ ฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปสนใจกับมัน แต่ว่าการที่จะไป run node บน AWS นะครับ มันจะไม่ง่ายเหมือนการ run บนคอมพิวเตอร์เรา มันต้องมีการ setup ซึ่งถ้าทำไม่เป็น เดี๋ยวพี่โจ๊กทำให้ ก็อย่างที่บอกแหละครับ ก็กดลิงก์ข้างใต้ที่พี่โจ๊กแนะนำนะ ถ้าต้องการนะ ถ้าซื้อไม่เป็นติดต่อพี่โจ๊กมาเลย เดี๋ยวพี่โจ๊กช่วยทุกอย่างจนได้ node มาแล้ว run ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับ ที่ใต้ลิงก์ของพี่โจ๊กครับ จะมีตัวอย่างนี้กดขึ้นมาเนาะ มันก็จะวิ่งเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ เดี๋ยวพี่โจ๊กกดให้ดูนะ ปึ้ง ก็จะวิ่งเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Gala เพื่อที่เราจะสมัครเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมีอะไรเลยก็กด login กด register เข้าไปตรงนี้นะครับ มุมบนขวานะคำว่า register จากนั้นก็ ใส่ชื่อใส่ email address ใส่ display name ที่อยากจะให้แสดงบนเว็บ Gala เนาะแล้วก็ใส่ password จากนั้นตรงนี้ครับ ตรง referral code อ่ะให้เพื่อนๆก๊อปเลขนี้ ของพี่โจนะใส่เข้าไป เดี๋ยวพี่โจจะลิงก์ตรงนี้ไว้ข้างใต้ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะ เนี่ยแล้วเสร็จแล้วเพื่อนๆก็อาจจะแคปรูปนี้มาให้พี่โจ๊กดู แล้วก็ให้พี่โจ๊กทำให้ต่อเลยก็ได้นะ หรือ ถ้าเอาจะง่ายๆให้พี่โจ๊กทำให้หมดเลยก็ได้ เดี๋ยวพี่โจ๊กสมัครให้เพื่อนๆแค่เอาเมลอะไรมาให้พี่โจ๊กพอแล้วก็ไปเปลี่ยน password ที่หลังก็ได้ หรือก็ทำตามที่พี่โจ๊กบอกเนี่ยแหละ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวพอถึงขั้นตอนซื้อพี่โจ๊กจะแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวถึงตอนนั้นเดี๋ยวอาจจะไลน์คุยกันหรือให้พี่โจ๊กโทรคุยก็ได้อีกทีนะครับ อันนี้ก็เอามาบอกเฉยๆว่าไอ้ Gala Node มันคืออะไร แล้วเพื่อนๆสนใจลงทุนไหม โดยราคาที่พี่โจ๊กพูดมันไม่ได้น้อยนะ มันสูงเหมือนกัน แต่ว่า มันคุ้มค่าแค่ไหนเพื่อนๆไปพิจารณาเอาเองนะครับผมแล้วยังไงก็แล้วแต่ถามพี่โจ๊กมาได้ซื้อหรือไม่ซื้อจะกดหรือไม่กดถามพี่โจ๊กมาได้นะ ให้โจ๊กจะบอกหมดเลย เพราะว่าเราทำมาแล้วอย่างคอนเซ็ปต์พี่โจ๊กคือใช้เล่นจริง การนำเสนอทุกอย่างเนี่ยเราต้องเคยทำมาก่อนแล้ว แล้วเราได้มาแล้วจริงๆ เราถึงกล้าที่จะบอกเพื่อนๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอนาคตเป็นยังไงพี่โจ๊กตอบไม่ได้ มันคือ future มันคือเรื่องของอนาคต แต่อดีตที่ผ่านมาเราพี่โจ๊กตัดสินใจนะตั้งแต่วันนั้นน่ะพี่โจ๊กก็ไม่ได้มองไกลถึงขนาดนี้หรอกที่พี่โจ๊กก็ return ประมาณปีครึ่งที่คิดนะ ใจก็คิดว่าประมาณสักปีครึ่ง ก็อะไรลงทุนขนาดนี้ปีครึ่งได้มาพี่โจ๊กก็เอา แล้วปัจจุบันมันก็เร็วกว่าปีครึ่งตั้งเยอะ นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ส่วนวิธีการที่จะลง node ของ Gala ยังไง เดี๋ยวพี่โจ๊กมาทำเป็นวิดีโอแยกต่างหากดีกว่า เพราะอันนี้มันเป็นการเขาเรียกอะไร มันเป็นการปูพื้นให้ดูเนาะว่า Gala คืออะไร แล้วทำไมเหรียญมาถึงราคาขึ้น พื้นฐานมันดียังไง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พี่โจ๊กฝากไปเท่านี้ แล้วมีอะไรก็ถามมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ากับกาล่ามีอะไรการลง node ทำยังไง เดี๋ยวพี่โจ๊กจะลงไปวิดีโอต่อไปนะครับผม เจอกันในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่โจ๊กด้วยนะ สวัสดีครับ